I don't know what to do without you. Yeah.
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Somboon D นะคะ วันนี้จะพามากินยำลูกชิ้นค่ะ ไม้ละ5 บาทยำฟรีค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงมึง
เป็นราคาเลยครับ
มาเลยนะคะ
ครับ
35ค่ะ
ซื้อมาได้40อันนี้อะไรครับ
แบบไหนก็เอา
อันนี้น้ำจิ้มอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นซอสค่ะซอสพริกมะเขือเทศ
ไม้ละ5หมดเลย
ลูกชิ้นมีหลายแบบนะคะ มีปูอัด มีลูกชิ้นปลา มีไส้กรอก ลูกชิ้นเนื้อ ทุกไม้5 บาทหมดเลยค่ะ
ใช้เตาถ่าน
ใช้เตาถ่านด้วยนะคะ ขายอยู่ตลาดศาลเจ้าค่ะ ตอนเย็นตั้งแต่4 โมงเย็นขึ้นไป มาอุดหนุนกันได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ช่อง Somboon D ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ